นวงมโนไทยเฮลงเพียงอ้อมอันแสนอุ่น น้ำใจมิตรที่กาลุนเป็นบุญคุณอันซาบซึ้งบ่มีมือว่าสิลืม นกนี่แสนปลาบปลื้มยังดำเดิมในความหมายแฟน
เอาเดี๋ยว
ฮะ
ก่อนลำผู้ใดคือได้ยินว่านกนก
ก่อนลำนก
ป้าดจะให้ไปเอาก่อนลำหัวหน้ามาทองเล่นจังซั่น
เอาหานกป่วยแพ้ก็สิขึ้นสวบ
ลำไปเบิ่งกันนะเป็นตาคือบ่
นกนี่แสนปลาบปลื้มยังดำเดิมในความหมายแฟนหญิงชายที่เคยหักบ่ลาย ล่วงในช่วงกลุ่ม อุปสรรคมาลุ่มล้อมบ่ยอมถอยยังลอยเสิน น้ำวิหคเป็นซื่อเอินยังเดินหน้าบ่ลาไหล คุณคู่บายังยกไว้ใส่กระหม่อมจอมขวัญเสมอเปลี่ยนแสงไฟส่องทางให้ผ้ากาว เพื่อข้าวเดียวปีสองแล้วนำผลงานออกน้อมส่ง แทบเท่าฟ้าธุลีลง พุทธธรรมส่งพุทธธรรมส่งมาเหลี่ยมกลุ่มประนมนิ้วเพื่องพาคุณ นี่นะ
จบแล้วตินั่น
ไม่ไผ่ล้ำใดคือข่อยดอกทำนองซุ้มแพ
ป้าดทองบทอันหัวหน้าอย่างดีลำเลียงหยังก็ชื่อเลียงบอกพี่น้องแหน่นั่น
เอาอีหลี ที่เลียงอหย่างนอ
อยู่หน้าปกมันนั่น
โอ้นี่เด้ สายกามมาเทพเดียดสายเลือดเนรคุณ
เป็นตาเข้มข้นแต่กำนันแพได้รับบทหยังค่ะ
รับบทท้องเหม็น ซื้อบืดว่าอยากซื้อท้องเหม็นไม่ข่อยไหม สมองโอ้ตายแล้ว ว่าหนานกว่าข่อยคิดเองเด้อพะนะคิดก็คิดตื้นโพดท้องเหม็นซื้อท้องหอมท้องหยังไปสั่นใครเนี่ย
มันสิมีคุณค่าบ่ว่าติทองเหม็นวันนี้แม่นบ่ติ
เบิ่งดูครอบครัวนี่มีแต่ท้องเลยนี่
ทองหยังแหน่
กำนันทองมีทองสุกทองดี ท้องเหม็นพะนะบัดมาหอดซื้อข่อย
เขาระบุไว้เลยติ
นี่แหมทองเหม็นพะนะแล้วเบิ่งดูโอ้ย
<laughs>
บ่ปลื้มแต่นอบัดนี้
แสดงว่าครอบครัวนี่เป็นครอบครัวพระเอกกันวะนี่
ฝากพี่น้องติดตามไปเด้อค่ะเด้อกำนันแพก็ยังอยู่นำไปหัวคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
อยู่นี่บ่ไปไสเพิ่นไล่หนีอยู่วันนี่ น้ำมันข่อยหมดรถข่อยหมดน้ำมันซื้อ
เซ็นเอาคือได้ยินข่าวว่าเซ็นสัญญาซั่น
5 ปีพุ่น
<laughs>